ทำคลิป random นะคะ เช็คความรู้สึกของเขาคนนี้ที่มีต่อคุณ เขารู้สึกยังไง เขารักคุณจริงไหม เขาจะเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตไหม หรือเป็นแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูพลังงานของท่านที่เข้ามาฟังคลิปก่อนนะ อาจารย์ขอตัดไพ่ดูนะ โอเค พลังงานของท่านที่เข้ามาฟังคลิปค่ะ พลังงานไพ่6ถ้วย แล้วก็ Nine of Wands ค่ะ6ถ้วยนี่คุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนใจดีอ่ะ มีความอบอ้อมอารี มีน้ำใส ใจคอที่ชอบแบ่งปัน ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีกับทุกคนในสังคมเลยอ่ะ ไปไหนใครเขาก็รักค่ะไพ่ใบนี้นะ และคุณก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบ เรื่อยๆเฉยๆ อะไรประมาณนั้นตามความหมายของ Six of Cups ไพ่ถ้วยธาตุน้ำที่ชอบ service บริการชอบช่วยเหลือชอบมีน้ำใจกับคนอื่น นะคะคุณยังเป็นคนที่อัศวินไม้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก มีจุดยืนของตัวเอง ความมุ่งมั่น ในสิ่งที่ตัวเองอยากมีอยากเป็นไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว สำเร็จเท่านั้น คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก นะคะ ถ้าเป็นความรักก็เหมือนกัน คุณจะบอกเลยว่าถ้าคุณรักใคร คุณรักจริง และคุณต้องได้ครอบครอง สำหรับคนที่ดีกับคุณนะ คุณมีสเปคของคุณเลยว่า จะต้องเป็นคนที่มีน้ำใจกับคุณดีกับคุณนะคะ นี่คือพลังงานของท่านที่เข้ามาฟัง ไม่ว่าท่านจะเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือธาตุอื่นๆก็ตาม โอเค เรามาดูเขาคนนั้น เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารักคุณจริงๆไหม อธิษฐานจิตถึงคนคนนั้นของท่านเลยนะคะ เขารักคุณจริงไหม พลังงาน Six of Wands ชัยชนะความสำเร็จ ไพ่ใบนี้คือไพ่ Victory นะคะ ใบที่สองราชาถ้วย เขามั่นคงกับคุณ เขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะ ม้า สีดำตัวนี้ ได้เดินทางมาไกลมากแล้ว ได้เขาเรียกว่าลิ้มลองลิ้มรสมีประสบการณ์อะไรหลายอย่างมาละ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะละ King of Cup เขามีความใจเย็นมีความนิ่ง มีความรู้สึกว่า เขาจะมอบหัวใจ ให้ใครบางคน ที่ ยอมรับในตัวเขาได้ นะเนี่ยคนคนนี้ เขาจะคิดแบบนี้ และคนคนนั้นก็คือคำว่าชันมาแล้วก็คือเข้ากันได้กับเขาไม่ขัดแย้ง คุยได้แต่ไม่ถึงขั้นแบบขัดแย้งแล้วไม่เห็นด้วยเลยเนี่ย ก็จะไม่สามารถไปกับเขาได้นั่นเอง และยังไงอีก เขาจะมอบความรักมอบความสุขนะคะ ไม่ว่าเวลาจะเนิ่นนานแค่ไหนก็ตาม เขาผ่านมาเยอะแล้วความเจ็บปวดนะคะ เขาผ่านความผิดหวังอกหักล้มเหลวผ่าน คนที่ทรยศหักหลังการถูกทอดทิ้ง เพราะฉะนั้นการที่จะมีรักครั้งใหม่เนี่ย การที่จะมีรักครั้งใหม่ขอโทษนะคะ เขาจึงจะมั่นคงเท่านั้น คนที่เข้ามาต้องรักจริงพร้อมที่จะเดิน เคียงข้างไปด้วยกัน มีเป้าหมายชีวิต ไปด้วยกัน มาดูกันนะคะว่า คุณคือเป้าหมายในชีวิตเขาไหม จะหยุดอยู่ที่คุณไหม9เหรียญ โอ้โห1เหรียญคุณคือคนสำคัญ ที่เขา ไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่นอน ราชินีดาบ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชาย คุณคือคนเก่ง เป็น number one ในใจเขาอยู่แล้วและเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น เขาเลือกคุณค่ะ เลือกที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาหรือว้าเหว่อีกต่อไป เขาจะแสดงจุดยืนหรือความชัดเจน เป็นครอบครัวค่ะ10ถ้วย3ถ้วยเฉลิมฉลองความสุข ความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในสังคม ที่คุณและเขาอยู่ ฟ้าเปิดเลยค่ะ แสงของพระอาทิตย์ที่สาดแสงมาเหมือนฟ้าหลังฝนไพ่ชุดนี้นะ มีความสุขมากจริงๆ เขาเปิดตัวคุณนะ เนี่ยเขามองเลยว่าคุณเหมือนสิ่งล้ำค่าที่จักรวาลส่งมาให้เขาแล้วอ่ะ เป็นพลังงานไพ่ ใบที่เปิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงแรกเลย อัศวินไม้พร้อมที่ก้าวหน้าเติบโต พร้อมที่หมายเลข10ขึ้น2ครั้งแล้วนะคะ10ถ้วย10เหรียญ และดูพลังงานไพ่ดิค่ะ พลังงานลักษณะของการ action ของการที่จะ เข้ามาดูแล support คุณ ให้ความรัก ทนุถนอมให้ความสุข ให้ความมั่งคั่งร่ำรวยให้ฐานะทางสังคม นี่คือสิ่งที่เขาจะให้คุณ เดี๋ยวอาจารย์มาเปิดต่อด้วยพลังงานไพ่ Romance Angel นะ เขาคนนี้ เป็นยังไงคิดยังไงกับคุณ เขาจริงจังกับคุณจริงๆใช่ไหม รักจริงหวังแต่ง ใช่ไหม ขอเพิ่มนะคะ เพราะว่าไพ่นี้ก็ตอบว่าใช่อยู่แล้วล่ะ เพราะมี10ถ้วยกับ10เหรียญ เขาบอกเลยนะ เขาเนี่ยอยากให้คุณน่ะ ศึกษาเขาให้ถ่องแท้ ไม่เข้าใจอะไรถามได้เลย Getting to know each other เขาอะเวลาเล็งเป้าหมายอะไรเนี่ย เขาชัดเจนมากนะคะ คุณคือเป้าหมายของเขา และเขามีความสุข เขาสัมผัสได้ว่าคุณน่ะเหมือนเป็นคนคุ้นเคยกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้นะคะ Reconciliation someone from your past is returning to your life นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ ความในใจเขาเขาเปิดเพิ่มอีก เขาบอกว่าการคบหาหรือการอยู่ด้วยกัน โอ้โห มั่นหมายแต่งงานเลยค่ะ ให้แบบปล่อยเป็นแบบเหมือนธรรมชาติ อย่าฝืน เพราะทุกอย่างที่เขาจะแสดงออกกับคุณเนี่ย เขาแสดงออกจาก จิตใจเขาเลยนะ เขารู้สึกอย่างไร เขาก็จะแสดงออกไปแบบนั้นเลย จะไม่มีการปิดบัง เหมือนกับเขาเรียกว่าแอปนะ รู้สึกอย่างไรก็ไม่พูดอย่างนั้น ไม่นะ เขาจะแสดงออกเต็มที่และบอกรักคุณนะ แสดงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ให้คุณได้เข้าใจ ได้ตกลงปรงใจต่อกัน นั่นคือความสุขของเขา และเขาก็คิดว่ามันคือความสุขของคุณด้วยนั่นเองค่ะ โอเค อาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมถูกใจฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ